กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ ESZECT อีกเช่นเคย วันนี้เรามากันในเกม Resident Evil สี่ ตัว demo นะครับ เป็น Chainsaw Demo นะครับ เพิ่งเปิดให้เล่น demo สดๆเลย ผมก็ได้มีโอกาสได้ลองไปเล่นดูนิดนึงแล้วนะครับ แต่ผมจะมาเล่นอีกรอบหนึ่ง โอเค ผมก็จะมาเล่นแบบประมาณว่า กลิ่นอายความสนุกมันจะเหมือนภาคสี่ Original ไหม เพราะว่าทุกท่านคง เคยจะ แบบ น่าน่าจะต้องเคยเล่นมั่งนะครับ แบบว่า Resident Evil สี่ Original
September thirtieth, nineteen ninety-eight.
เพราะว่ามันเป็นเกมในตำนานเลยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตข้ามนะ คลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไป โอเค ผมจะมาเน้นเล่น gameplay นะครับ แล้วผมก็จะมาบอกความรู้สึกว่า เออ มันยังไงมั่ง เพราะว่าผมเคยเล่นภาคสี่ Original ไง โอเคครับ มาเริ่มที่ Chapter หนึ่ง เราก็โผล่มากลางป่าไหนก็ไม่รู้ โทนแบบมืดๆเลย โทน dark อันนี้ผมปรับเป็นภาพ medium นะครับ ผมเน้นแบบ ให้มันลื่นๆเฉยๆ แต่จริงๆมันน่าจะปรับ high ได้ แต่ผมไม่ได้ปรับนะ โอเคครับ shift คือ run เอ้ย เดี๋ยวขอดูหน้าลีออนหน่อย
You've gone.
เมาส์ค่อนข้างขยับยากหน่อยนะครับ สำหรับความคิดผมนะ แต่มันน่าจะปรับได้ โอเค หน้าก็หล่อขึ้น อันนี้ไม่กดแล้วกัน เดี๋ยวมันนี่ หรือว่ากดดี อ่ะ มาแล้วกดเลยดีกว่า โอ้โห โอเค ให้ดูนิดเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันติดไอ้นี่หรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไร ติดเหลืองติดแดง โอ้ มีบ้านทางเดียวด้วย เราเลี่ยงไม่ได้นะครับ หรือมันไปทางอื่นได้วะ ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค เข้าเลย เปิดแบบกล้าหาญ แล้วก็ภาคนี้นะครับ ที่ผมสังเกตมาเลยก็คือ พอเรากดตัว E ปุ๊บ มันจะ มันจะหมอบอย่างนี้นะ ปกติถ้า ถ้าเราจะหมอบแบบเนี้ย มันจะต้องเป็นตัว C ไม่ก็ตัว Z นะครับ สำหรับ Resident Evil นะ ก็ถือว่ามีความแปลกใหม่มากเลย เพราะแบบมันคล่องมือเราไง ตัว R มันเป็นตัว reload กระสุน ตัว E เป็น หมอบนะ อะไรใครเชิญเชิญกู เปิดเข้าไป เฮ้ย อ๋อ มันไม่ดูล่ะ โอเค ผมยังหมุนไม่ถนัดนะครับ ขออภัยด้วย Judgment is Night เฮ้ย อย่ามายุ่งกับกูแล้วกัน ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ เฮ้ย มีรู มีรู โอเค let's go พัง น่าจะเป็นไอห้องที่เราส่องมาเมื่อกี้นะ อันเนี้ย อันนี้ต้องใช้กุญแจเหรอ โอเค ผมว่าห้องเนี้ยแหละ ไอห้องที่เราส่องเมื่อกี้ แง้ม โอ้โห ถ้าแง้มอย่างนี้รู้เลย มีแน่นอน อุ้ย ลุง เหี้ย ตกใจ เอ้ย เราลืมเปิดซับไตเติลเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ มันไอ้นี่มันพัง อะไร อ่าน อ่านไม่ทันด้วย <laughs> ชิโมแต่พูด อะไร sorry อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ ภาษา Spanish เลย I'm looking for police officer คุณเห็นตำรวจมั้งไหม นี่ ไอ้นี่หยิ่งว่ะ ไม่ตอบ ไอ้ลุงเอ้ย อ่ะ โกมแป๊บ เอ้า บัตรตำรวจ โห ชิบหายแล้ว เฮ้ย อะไรมึงเนี่ย อืม เอาไป เตะแม่ง โอ้โห เหี้ย บ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เสียงคนร้อง นี่ไม่ดีแล้ว โอเคครับกุญแจ โอเค ผมหมุนมุมกล้องมึนๆหน่อยขออภัยนะครับ ผมเล่นไม่ถนัดจริงๆ โอเค มันมีอันเดียว ปลด โอ้โหโคตรมืดเลย เออ อ๋อ เนี่ย เราไอ้นี่เรียบร้อยแล้ว ตัว ไอ นะครับ ก็จะเปิดกระเป๋าแบบตำนานนั่นเอง ไหนดูซิ มีข้อมูลบอกเลยนะครับว่าเวลาเราคราฟ เราคราฟยังไงมั่ง ใช้อันนี้ อันนี้ สมุนไพรสีอะไรทำยาอะไรมั่งนะครับ ก็จะมีเอกสาร แมป อ้าว กูยังกดไม่หมดเลย จริงๆมันกดแท็บก็เข้ามาได้นะครับ แต่เราจะคุ้นเคย ไม่ถนัดเลย มีจะมีแมป โอเคครับ เฮ้ย เชียร์หนูหนูหนู กดตัว F เพื่อ F ของ ทุย ไม่ใช่ ส่อง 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 เฮ้ย คุณตำรวจ นี่คือตำรวจที่เราตามหาสินะ ว้า
I read you.
I read you.
What's your situation? What's your situation?
อ๋อไม่น่ารอดแล้วว่ะ เฮ้ย
What the hell's going on?
เหี้ยเนี่ย กูพากเถื่อนแม่งเลย โอเคมีของอะไรกูเก็บไหมอะ ไปสู่สุคตินะครับ อุ้ย โอเคครับก็สเปซก็จะเป็นไอ้นี่นะมีด อ๋อแทงเนี่ยเหรอ แล้วก็เก็บปืน ยิงโอเค
What was that?
อะไรนะ มันจะจำกูป่าวะ เฮ้ย ยังไม่ตายเหรอลุง
No fucking way.
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย อืม ตายซะเลยลุง เอ้ากระสุนมีสิบนัด
This just keeps getting worse.
เวนเอ้ย ขอโทษนะครับคุณลุง เฮ้ยเสียงอะไรอะ ตัว F เออ อืม เปิดก่อนได้ปูด เล็งที่หัวดีๆ เป่าให้นิ่ง เฮ้ยจริงๆมันต้องวิ่งวิ่งไป เฮ้ยนี่ไง เตะ ตายยังอะ วาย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  อุ้ยเอ้าชิบหายละ อืม เตะ เฮ้ยยังไม่ตายเหรอ ชิบหายแล้วกระสุนเหลือนัดนึง เล่นโคตรเปลืองเลย มันเปลืองตรงเมื่อกี้แหละ ทิ่มนะตายยัง อ๋อตายละ อู้กระสุนเหลือนัดหนึ่ง ผมไปติด ผมไปติดโง่ตรงเมื่อกี้นะไปยิงมันเฉยเลยคือจริงๆเราควรยิงแล้วแบบ เข้าไปแบบเตะนู่นนี่นั่นนะมันเป็นทริคตั้งแต่ภาค original นะครับ แต่ผมแค่อยากลอง test ว่าความถึกของตัวละครมัน ไม่ใช่ตัวละครดีขออภัยพูดผิดความถึกของผู้ติดเชื้อมันเป็นยังไงมั่ง เห็นเขาบอกว่าภาคนี้เหี้ยมขึ้นเยอะเลยผมว่าน่าจะจริงนะ ถ้าเป็นภาค original นะสองสามนัดที่หัวนะไปแล้ว อะไรปะเนี่ย อุ้ยแอดลี่ ใช่ไหม ได้เบาะแสแล้ว
Bruce. Bruce. This is Condor One. This is Condor One.
คอนโดวะ ฮันนิแกนเฮีย
Hunnigan, what's your sit rep?
โอ้สวย ว่ะ
Prisoner's daughter, Baby Eagle.
น้องฮันนิแกนนะครับ คนที่ว่า ในภาคสี่ original จะ
Intel was correct then.
ติดต่อเรามาบ่อยๆ นะ
Well done.
คนนี้แหละ
Location on a nearby, Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
โอ้โห
Copy that.
copy that
I'll see what I can find.
Hurry up.
เดี๋ยวเขา
Something's happened to people. Something's happened to people here.
คือตอนเนี้ยไอลีออนอะมันกำลังมึนแล้วว่าเกิดบ้าอะไรขึ้นอุ้ย เฮ้ย
Gotta go. Gotta go. Talk later.
เดี๋ยวค่อยคุยทีหลัง โกยสิโกยสิโยมโอ้โห
Myself up. Let myself up.
อุ้ย โดดแม่งเลย อย่ามายุ่งกับกู อะไรมองมองอะไรมึง ไม่โดดตามว่ะ ไปเลยจู้ กระสุนนัดหนึ่งกูอยู่ไม่ได้ละ โอเคครับตามโอ้โห เนี่ยตรงนี้ทำดีมากเลยนะผมว่าทีมมันดูแบบมืดๆอะแบบ มันดูมันดูมีกลิ่นอายของ Resident Evil นะครับกลิ่นอายแบบมืดๆเอ้าอีกาลืมยิง ยิงอีกามันยิงแล้วมัน drop ของนะครับ นี่เตะระบายกล่องแม่งเลย ทิกเตะกล่องนี่ก็ยังเป็นตำนานอยู่ดี แต่เหมือนภาคภาคภาค original ต้องอย่างนี้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็ยัง save ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็น demo มันไม่ให้เรา save หรอก ปึ๊บ อืมสวยอ่ะ นี่แค่ภาพ medium มันเนี่ย เฮ้ยนี่ไง เอาหมา น้องหมาตาย โป๊ะ drop อะไรให้กูอะ ไหนไปดูซิ อีกาอีกาพกเงินนะครับ อันนี้เปิดได้เหรอ โอ้โห ของชอบกูเลย อาร์ ไอ พี น้องหมา กด E โอเค เฮ้ย ไอเยตาอะไร ไอเยตา ไอเยสตา อะไรอะ gunpowder เฮ้ย เหมือนมีเสียงอีก ข้างหลังเหรอ ไม่ใช่ละข้างหน้าละ วาย เฮียเฮีย อะไรมึง นี่ไงเตะแม่งเลย เฮ้ย เอา นี่ไงทิมโห ดี ดีแล้วที่ที่มุมกล้องมันหันไปแบบนั้นนะ อุ้ย โอ้โหโคตรเนียนเลย บ้าเอ้ย เอ้า เอ้ยอ๋อเรามียาอยู่ อ่า ตรงนี้โคตรโคตร signature เลยผมจำได้มันจะมีตัวแอบอยู่ในบ้านตัวหนึ่งนะ มันยิงเลยได้ปะ รอหัวมันมา นี่ไง อย่าเปลืองกระสุน มันจะมีงูมาฉกกูไหมเนี่ย คงไม่ใช่ตรงนี้เลยเนาะเก็บ เก็บโอ้ โอเคครับครับยา โอเค ตอนนี้เรามี สีเขียวกับสีชมพูนะครับ เอ้ยสีเลดดิ ชมพูบ้าเลย โอเคน่าเรียบร้อยนะครับ ใช้ looking mouse เพื่อเปลี่ยนเหรออ๋อเนี่ย เหมือนได้ยินเสียง อ๋อเสียงข้างหน้า โอเคครับเวลาเปลี่ยนฉากก็จะไม่ใช่การซูมเข้าไปแล้วนะ อ่าตรงนี้ยังดูได้เหมือนภาค original เลย ไหนดูซิทำอะไรอะ เฮ้ย อุ้ยยังไม่ตายเหรอเฮ้ย โอ้ holy shit ขออภัยนะดูไม่ได้จริงๆ ใครคุยใครพูดเหี้ย <laughs> นี่สมุนไพรนะครับเราต้องเก็บไว้ก่อน น่าจะได้ใช้เยอะมากเลย โอเคกูย่อง กูย่องเบา กุญแจอีก อันนี้แหละเงิน เอาไปใช้ทำอะไรล่ะเตะแม่งเลยเงิน อยากได้ปืนอะ หมอบ อันนี้มันพุ่งออกไปได้ไหมพุ่งเหลาพุ่งได้นะครับแต่อย่าเลย ถ้าพุ่งถ้าพุ่งออกไปนี่หานะตอนเนี้ย แม่งอยู่กันเต็ม มีกล่องข้างหน้า น่า เราน่าจะต้องเข้าบ้านหลังนี้นะเพื่อไปเอาช็อตกันถ้าผมจำไม่ผิด อย่าหันมานะไอ้ป้า เฮ้ย ว่าต้องเล่นต้องเล่นอีป้านี่แล้ววะ โอเค ใจเย็น เล็งไปที่หัว แล้วเตะมัน ลอยเป้านิ่งอืม อืม โอเค ว่าไปแล้ว เฮ้ยอย่าโลกดิเฮ้ยโหเฮ้ย อุ้ยเยอะไปเปล่า ไก่ถอยไป เฮ้ยเยอะไปไอ้เหี้ยเยอะไป อย่าป้า เข้าบ้านเกิดซีน อย่าดัน เฮ้ย ปิดแม่งเลย ปกติมันต้องดันกล่องได้นะฉากเนี้ย ดูก่อน เฮ้ยมางี้เลยเหรอ โอ้ เสียงเลื่อยเหมือนเดิมเลย เฮีย <laughs> เฮ้ย มันพังมันพังข้างบน โกยสิเฮีย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งโกยขอกล่อง ขอกล่อง มาแล้วเหรอ First Aid ใครอยู่ดูก็ดูไปเถอะกูไม่ดูนะ นี่ไง อืม พัง เก็บ ถอยไป เฮ้ยออกไปดิ อู้ ทิม หาหาที่หาที่สู้ดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะตายนะ อู้เสียงเลื่อย ว้าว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติ มีนี่สี่ลูก บึ้ม ต้องใช้ดีๆ อ่ะ เมื่อกี้สี่หมดเลยเหรอ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอเก็บยาก่อน อย่าทิ่มป้า เฮ้ย โดนโดนโดน อืม ทิ่ม ทิ่ม เอ้ยทำไมมันหมอบนิดเดียวเอง อืม โอ้เลือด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 เดี๋ยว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  กินยานะครับเลือดเต็ม โอเคจัดกันเราใช้อยู่นี่ว่ะ โหเงินไม่เอาแล้วว่ะ มาใกล้ๆ อุ้ยหู โหไม่งั้นหัวตุยเลยนะเนี่ย มีดหัก เฮ้ย เฮ้ย กูตายวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะ ไข่ ทำไมทำไมอะ ว้าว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  ใจเย็นครับพ่อหนุ่ม อุ้ยเยอะอะ ไม่ไหว อืม อุ้ย เอาเอาเอา กินไข่ โอเคได้อยู่ อืม ถ่วงเวลาดีกว่า ไม่ไหว อุ้ย วิ่ง โกย กระสุนช็อตกันบอกว่าสีเขียว แต่เราเรายังไม่มีเวลา เยอะจังวะ มาลีมาลี สวย เฮ้ย ไป ไข่ไข่ไข่ ลอยลบ เสียงเลื่อย เสียงเลื่อย ไอ้ ไปแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ ขอกินไข่ก่อน เหี้ยหัวใจแม่งวูบเลยอะแบบฟิลมันได้มากเลยครับ วู้ย กูได้ยินเสียงนี้แล้วกูเกลียดมากเลย ไปไหนวะ เฮ้ย อืม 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 เฮ้ยอย่าเสือกดิ อืม จะเล่นกับมึง อู้ เฮ้ย เฮ้ย ขอร้อง ไหว้ละ เฮ้ย อุ้ย เมื่อกี้มันปาดคอเพื่อนมัน อู้ไปเลยจู้ เฮ้ย อะไรอะ เก็บมาก่อนเฮียระทึกว่ะ หนุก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 มาก ผมพูดเลย อุ้ย เสียงอะไรวะ อ๋อ ระฆัง อ้าว รักกับบ้าน รักกับบราน อาลากตูดา เฮนอซัมบาลา <laughs> พักเถื่อนกู วิวางงี้เหรอ ผู้ใดสั่นระฆังให้เรา เดมินมอ เดกัสจา อ้าวไม่สนใจกูเลยเมื่อกี้ ไล่ไล่ล่ากูแบบเอาเป็นเอาตายเลย อันนอจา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 ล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 า โหหน้าแม่ง อู้ยากอะฉากนี้ยากยากกว่า original เยอะเลยนะครับ original มัน มันยิงที่หัวไอ้เลือดแป๊บเดียวมันก็ตายละ อ้าวลีออนยืนงง มึงทำอะไร อะไร อะ
Where's everyone going?
ไปเล่นบิงโก
Bingo?
เหี้ยพวกมึงไปไหนเนี่ย โอ้โหจบแล้วครับ demo Resident Evil โฟร์ ดูดิผมเล่นไปเท่าไหร่สิบหกนาทีนะครับ ฆ่าศัตรูไปสิบสอง ส่วนเงินนี่ผมไม่ได้เก็บเลยเพราะว่าผมมัวแต่ตกใจนะ ผมกลัวไอ้เลื่อยมากอะเสียงแบบเสียงมันได้มาก คงความ original ครับ Thanks for playing วันจำหน่ายวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ ถ้ามีเงินผมซื้อแน่นอน แต่ผมต้องรอเกมนี้มันลดก่อนนะผมเล่นแน่นอนเกมนี้ ผมบอกเลยผมชอบ Resident Evil สี่ มาก แล้วพอมาเป็นรีเมคเงี้ยแม่งโคตรสนุกพูดจริงๆ คุณควรมาลองเล่นสักครั้งนะครับ ภาค original ก็ได้หรือว่า demo ตัวนี้ก็ได้นะแล้วคุณจะติดใจ โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปเลี้ยว